ฝั่งนี้เป็นวันแบงคอกนะครับ บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งแล้วโดนแล้วครับ วันแบงคอกครับ โผล่ขึ้นมาหลายโซนแล้วนะครับ ฝั่งนี้มหานครครับ สวยงามมากนะครับ ตึกสูงๆก็อยู่แถวนี้ครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่ง วันแบงคอกนะครับ โอ้หมอกหลายครับ คุณพี่เอ็มหลายครับมื้อนี้ จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ วันแบงคอกนะครับ บ่ค่อยชัดนะครับ ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกโซนแล้วนะครับ
วาย เล่นอีกแล้วอ่ะ
เอาอาจารย์บ่บ่ได้เวียดบ่ได้ อัปโหลดโดนมา
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดนแล้ว
นิมิตหรอก